โอเคครับผมสวัสดีครับ JustKylez นะครับ วันนี้จะมาเล่น
ถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
โกดนะครับ ปรับเมาส์ก่อน รอบนี้เป็น raid ปล่อยผีของแมทเกมนะครับก็จะแบบ ใส่ดวงก็ได้เต็มที่ ปก
ตกระเบิดตก
อุ้ยวิ่งไวมาก ระวังนะที่มันมีเออถ้าเกิดว่าใครยิงใครกาดโดนแล้วใส่แหวนอยู่อะแหวนมันจะออก นี่ไงมีนะนี่ไง
จัดโนตรองโนตรอง
โทษ
โนลูกซองเอาลูกซอง ตัวจริงตัวปลอม
ตัวปลอมพี่
จริงตัวปลอมด้วยเหรอเดี๋ยวนี้พี่
ก็มีคนรู้ไอดีไงเอาเข้ามาเล่นแล้วไปปลอมตัวทำเสียงด้วยสวัสดีครับจัดไข่
อ่า
พี่
ไม่มีคนสนใจแถวนี้เลย
เสียงเขาตั้งสติ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เมื่อวานปลอมตัวไอดีเข้ามาเล่น
โอ้ยฟันไม่โดน
เออเมื่อวานปลอมตัวไปลงดีเอไง
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุด
ใช่
เดี๋ยว
มือ
เปิดโปรด้วยโอ้ร้องเลย
เปลี่ยนปืน
คนละตัวพี่คนละตัว
ลืมไปว่าโนซองหอย
อีกแล้วผมก็พลอยใส่นะ
ไม่คุยด้วยไม่คุย
ไม่ได้พี่เดือดมากเลยไม่ได้ไม่มีสมาธิ
เอาตัวจริงด้วย
ผมเลยรู้เลยอะรู้เลยอะ
แต่เล่นกันต่อ
เอสามตัวมีคนสามคนตรงเอไปว่าไปบีไปดูบีหน่อยว่าง
บีว่างมาก
ว่างก็วางว่างก็วาง เสียงไปวางบี
ว่างแต่เขาก็กาดมาเป็นหย่อมๆเออ
รอเอ
พี่หมอ
กระไปกระไป
เเคลียร์แล้วเอเริ่มเคลียร์แล้ว
ว่างไหมพี่
แล้วใจหมอว่างไหมอ่ะ
พี่หมอว่างก็หาอะไรทำนะพี่
ไม่ว่าง
โคตรเร้าใจเลย
คนเราจะให้เลย
ระเบิด
วางแล้ววางแล้ว
สำเร็จรีบมาป้องกัน
ผมไม่ว่างแล้วว่างก็ไปหาอะไรทำนะ
เฮ้ยเฮ้ย วางนะวางนะวางปีนะ เราใส่ชุดเป็นเหนียนหรือเปล่าวะ โอเคสวย เดี๋ยวเราจะมีโดดลงมาแล้ว
ปิดคือตุยเลย
ดีแล้ว
เฮ้ยฟันไม่ตายเหรอเฮ้ย
พี่โน้ต
เชื่อมเขาเชื่อมเขา
สวยครับ
ทำได้ดีมากหมีขาว
อาร์ตี้อยู่ในห้องนั่นแหละห้องสมุดนั่นแหละ
อยากกินเนื้อหมา หมามันตายแล้วอ่ะเมื่อกี้หมาควบเนื้อบีบีไป
สวย
เย้
อ่ะเออแม่งเอ้ย
เราชนะแล้ว
หมีขาวเข้ามาที่
เขาใส่เซ็ตกันตายเนาะอ่ะอันหนึ่งเราต้องอาจจะต้องเปลี่ยนมีด
สกัดการบุกของศัตรู
มาเอาใหม่ไหมเมื่อกี้มันโนซองเราไม่ดูเมื่อกี้กดเข้ามาเล่นเลย
เดี๋ยววีวีไปตุดตันท่อดีกว่า เออ มองไม่เห็นแต่ก็โอกาสฆ่าได้ก็เยอะอะเอาดิ หลังท่อแม่งเลย คนละทางไม่เห็นจริง
โอเค
เมื่อกี้เห็นไหมเห็น
ยิงมาแล้ว
มันหนีไปไหนไม่รู้
เกิดเรามีนะ
ไลออนฮาร์ทิปไลออนฮาร์ทิปโอ้
เงียบเงียบเลย
เรา
ลองห้องสมุดลองห้องสมุด เฮ้ยโอ้โหมาตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ดูแค่ขอโทษ
โอ้โหมองไม่เห็นเลย โอ้โหหมอปล่อยมาก็ไม่บอกอยู่ในเกิดแล้วนะกำลังคานออก เกือบตายแล้วเมื่อกี้
กำลังปิดเลยผม
ไปลุยกันต่อ
เชียร์ขันพี่ขันพี่เกมไปไหนละ
อ่ะ อยากให้ดูอ่ะ
หรือเปล่า
thank you
พี่วิ่งกลับอ่ะ
มันจะฟันตายเหรอวะ
มีตัว
เอาเลยสวย
ตายอุ้ยขอบคุณนะ แก้งานให้ ข้าวเหนียวมากเลย
B จริงๆ B นี่เหมือนจะวางได้นะ
โหโหเยอะเยอะเกินเยอะเกินพ่อ
ไม่มีคนใช่ไหม ของบีเดอร์
วางรถวางรถ
โอเค
วีมันจะวางได้
ดักอยู่ในเกิดให้
อยู่เอ
ไม่มีวางได้
อยู่บน บันไดเอ บันไดเอเห็นสองตัว
เฮ้ยฟันไม่โดนไม่เคยเล่นขัน
วางระเบิดซีโฟสำเร็จ
จ้า
ดีเลยนิดนึงอะขันน่ะแต่ไกลไกลไกล
ที่ขวาทีเดียวปืนนะ
ตายหนึ่ง
พี่บีอยู่กำแพงแตกใช่ไหมพี่ ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วนะ
เออมาละ
โดดลงแล้วปะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ถึงสามมาไกล
ฟันไม่โดน
นี่แน่สูตรใครหวานหวาน
เย้
สวยพี่สวย
เราชนะแล้ว
แม่งฟันสามรอบไปตาย
ฟันเป็น10อะฟันไม่โดน
ลบ สามรอบเลย จะลอง
เดี๋ยวเราจะปูควันไว้ก่อน เพื่อความเล่นง่าย
กะ ล้างท่อล้างท่อล้างท่อไปเลย เออ
เกิดเราเข้าไปแล้วหลังเข้าหลังเข้าหลังเอเข้าหลังเอเข้า หน้าหมอ
ใกล้
โดดตุยเลย
เฮ้ยฟันไม่โดนโชคดีไป
เราอยู่เอหมดเลยนะ
ก็ปล่อยให้วางไปเลยก็ได้เราก็สู้ไวกันอยู่แล้วอ่ะ
ผมอะผมไม่มีกู้ไว้
ผมมีแต่ผมเดี๋ยวผมกู้เองถ้ามาผมกู้เองถ้าไม่ตายนะ
ตาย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 พี่ตาย
พอที่บอกเอา
พี่ กู้ไว้ตั้งหกอัน พี่ยอมพี่ยอม
บีสองตัว
เฮ้ยพี่แย่งผม
อุ้ยระเบิดใครอ่ะ
กู้ไว้ตั้งหกอันพี่ยอมพี่ยอม
เฮ้ยพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ เออ
ลองบันไดลองบันได
โอ้โดนไฟตาย
อยู่กับเราบางคน อ๋อตายแล้วอ่ะ
มีนี่มี
รับแทน
ตายตาย
มีแหวนนี่มันดีจริงๆเลย
ใช่
บันไดบันไดหน้าเซ็กอะหน้าเซ็กอะ
รอสกายทำไมมาเดี๋ยว
เกิดเกิด
กลางดึกแบบว่ากาดหมดไม่สนลูกใคร
แถวนี้ว่าแก
เจอน้องเป็ดอีกแล้วขอ
บันไดบันไดไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นหน้าบีบีหน้าบีบี
เฮ้ยแต่น้องเขากั้นอ่ะ
<laughs> บอกไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ทันจริงๆฟังไม่ทัน
<laughs> ต่อกันครับ <laughs>
ฉากที่ขำละหนึ่ง
อ่ะ thank you เดี๋ยวพี่ก็โชว์ช็อตหาฟันไม่โดนอีก
ไม่เอาไม่เอาตัดช็อตเมื่อกี้ออกตัดช็อตเมื่อกี้ออก
วาง
หลายช็อตแหละฟันไม่โดนไม่หลายช็อตจัด
ข้างหน้าพี่กัน
พี่เกียว
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบ
ไปเขาก็จะซูมใส่ ซูมแบบซูมว่าพี่หมอฟันพวกผมสามรอบไม่รู้ช็อตไหน
วางบีได้เด้อคุ้มกันบีได้เด้อ ระวังเรดาร์ด้วยนะ
นั่ง ห้องสมุดล่าง
ฟันไม่เข้าอีกแล้ว
อุ้ยฝันใครไม่ตายอ่ะ
ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน
เออ เหลือห้า
โอ้โหมาแล้วเหรอ
เฮ้ย
ทันเปล่าวะ ถ้ามีกู้ก็ทันอะ
5 วิทัน5 วิทัน
ถ้ามีกู้ก็ทัน
สอง
เสียดายหอ
ของศัตรู
ฟันไม่โดน
เออเคี้ยวแล้วแบบยังไม่ตุยฟันเหนียวหมดแล้วเนี่ย ฟันก็เหนียวแล้วก็หลุดไปหมดแล้ว
เราจะดูทางนี้
โอ้ยวิ่งไวมาก
เพื่อบีหน่อยนะ บีลง
A2 อ่ะ เสียงวิ่งเปลี่ยนเป็น เงียบแล้ว
ตายตายตายบีระเบิดตกบีระเบิดตกบี
โอเค Regroup กำลัง regroup
มาแล้วจ้า
ระเบิดตกอยู่ มาเลยโซนเลย สวย
ไม่วางไกลๆพี่หมอเลยพี่หมอยิงทิ้ง
<laughs>
โอ้ร้อยอีกแล้วแย่เลย อันนี้ไม่กลัวตายกลัวพอ
มารอครับรอครับ ระเบิดตกพอดีน่าจะนี้ได้อยู่
อยู่ทางให้นะ
อยู่หน้าห้องตัว
ไอ้กระโดดไป
โอ้ตายว่ะ
ระวังระวัง
ตาย
เข้าแถวจ้ะตัว
<laughs>
เรียบร้อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อตัว
อยู่ที่ว่างบีแหละ อยู่ที่ว่างบีแหละ แต่ว่าเขาซอกแซกตามชั้นหนังสือระวังนะ
โอเค
สวย
สวยครับผม
แรงพี่
ทำได้ดีมาก
ไม่แล้วพี่ฟันไม่โดนมาหลายรอบแล้วสกาย <laughs>
แย่ละโดน damage กู
ผมไม่รู้จะไหวจริงนะขัดมันเล่นงงครับ
โดดเล่นพี่
โอ๊ย
จะล้ม
<laughs> เหมือนเขาจะไปสต็อกบีครับ
ตายโอ๊ยโอ๊ยมีเสือป่าจระเข้
เฮ้ยฟันรอบแรกไม่ตายมันติดอันนี้
ไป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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่ขวาไม่ตายเมื่อกี้ อีกตัวอยู่ชั้นอยู่ที่วางอ่ะ
เฮ้ย ไม่ตายเรื่องเท่าไหร่เลย
วางเอได้นะวางเอได้นะ
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เก็บเป้ามันจะออกซ้ายๆหน่อยพี่เวลาวันก็เอาเวียงซ้ายหน่อย
โอ้ยฟันโดนแล้วเว้ย
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ยินดีด้วย
<laughs>
ครับ
อ่า
สวย
ได้
<laughs>
ได้ดีมาก
ขันของเขา
คัดกับจัดกับขันของเขา
เอาฟันบ้าง
พี่หมอเป็น skill ของเขาอ่ะ
โอเคแล้วจะวางนี้ไว้กัน
พี่หมอไม่ใช่นี่ผ่าตายเลย
แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนจังหวะ
นี่เกิดเรามาไวมากเลยตัวนึงอ้าว
อ้าว ตัวนั้นแหละที่แว้นเก่งๆอ่ะใช่เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ในท่อนี้วิ่งไปตัวเมื่อกี้
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหเสียดายของไหมนะ
สวย
ตายตาย
เกิดเราหลังเข้าใครอยู่ตรงบันไดอ่ะใครอยู่ตรงบันไดหลังเข้า
สกายสกาย
อยู่ในเกิดเราอยู่ในเกิดเรา
สกาวที่คอเหลือเนาะ สว่างสกาวกระเด็นมา
เกิดเรานะเกิดเรามีอยู่นะเกิดเรามีอยู่นะ
เฮ้ย รถหวาน
ที่วางเองก็มีนะ
รถหวานมาก รถหวานกำลังไปเอ
สกายอยู่เกิดเราทางซ้ายอยู่เกิดเราทางซ้าย
รถหวาน
อืม
เกิดเราทางซ้ายสกาย
โอเครถหวาน
สกายซ้ายมือมึงเลยซ้ายมือตรงนั้นเลย ตรงนั้นแหละ
สกายอุ้ย
วางมือระเบิดได้แล้ว
อ่า
ระเบิดไว้
เฮ้ย
ได้ดีมาก
เออสกาย
จุดเฉยๆเปิดจุดเปิดจุดแล้วเขาวิ่งใส่เลยปา
<laughs>
มัน
จุดไม่โดน
วิ่งใส่พี่โดน
ไป
มันมืดผมไงก็เลยไปนู่น
จัดคายกับขันของเขา เล่นยากมากเลยผมเล่นไม่เป็นหรอมีแม่งเล่นแบบยากโอ้
มาละ
โอ้ยไม่ตาย
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
แล้วระเบิดตกระเบิดตก
โอ้ย ระวังเชื่อมระวังเชื่อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บระเบิดแล้วเก็บระเบิดแล้วเก็บระเบิดแล้ว
ไม่โดน
มาเรา
บีมีพี่หมอถอย
ตรงไหนเข้าได้ตรงไหนเข้าได้มีปะ เอาสิเอาสิ เออ
อืม
กูฟันไม่โดนเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
เข็มและขันของเขา
เออกูฟันไม่โดนอีกแล้ว
วางระเบิดซีโฟสำเร็จ
เฮ้ยเดี๋ยวผมแทงเองผมฟันไม่โดนผมแทงเองอ้าว
ล่าเลย
<laughs>
ได้ดีมาก
เข็มและขันของเขา
ต้องเรียกน้องมาทายาหนองละ ยาหนอง
อย่าหน่องก็มา
<laughs>
อย่าหน่องอย่าหน่อง
เขาเข้าบีเข้าบีเข้าบีกัน
โอ้ย เกิดเราเกิดเราเอเกิดเราคุณทีเกิดเราวิ่งลงไปข้างล่างละ อยู่ตรงหนังสือพิมพ์ ไม่เรื่องแล้ว
โอ้ยหลบไม่ทัน
โดนแต่ไม่ตาย
เขาเข้าบีเข้าบี ยังอยู่ในบีนะครับ
เดี๋ยวนะ โถสกายไม่ช่วยพี่วะอยู่ตรงนี้ไอ้ช่วยแล้ว โอ้ ร้อง
ที่อยู่หาเรา
ไม่เห็นรถหวานเขาวิ่งผ่านไปเหรอไม่เห็นรถหวานเขาวิ่งผ่านไปเหรอเขาฆ่าพี่แล้ววิ่งผ่านสกาย
ตั้งแต่พี่บอกจุด ที่ไหน
พี่จะรู้เขาฆ่าพี่ใช่ไหมเรียบร้อยโดนฆ่าแล้ว
สกุยใต้ไหน
<laughs> พี่บอกแล้วอยู่ตรงนั้นแหละรถหวานเนี่ย
เขาออกเขาหยุดเกิดเราหยุดเกิดเรา
เขาบอกแล้วรถหวานอยู่เกิดเราวิ่งไปทางผ่านสกายสกายไม่ช่วย
ผมเห็นวิ่งผ่านแต่ผมไม่รู้อยู่ไหน ผมเห็นวิ่งเข้าเกิดเราไง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
คิดว่าบอกอีกทีก็ตอบเอสองแล้ว
เอ้า โดนอีโทตายเลย
โอ้โหโอเคครับจบเป็นเรียบร้อย โอเคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
แมตช์ถัดไปบอมเดอร์
Subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ